สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับความงดงามของธรรมชาติจากทั่วทุกมุมโลก กับ 10 อันดับน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกปี 2025 ซึ่งบางแห่งอยู่ในป่าลึก บางแห่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารที่ต้องเดินทางอย่างยากลำบาก กว่าจะได้เห็นกับตาต้องฝ่าฟันเส้นทางที่ท้าทายค่ะ แต่เมื่อไปถึงแล้ว ความงดงามที่ได้เห็นนั้น คุ้มค่าเกินกว่าจะบรรยายเลยไหมคะ อันดับ 10 Brown Falls น้ำตก Brown Falls ประเทศนิวซีแลนด์ ความสูงประมาณ 836 เมตร สิ่งที่ทำให้ Brown Falls น่าทึ่งคือ มันเกิดจากทะเลสาบบราวน์ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาสูงกว่า 800 เมตร น้ำไหลลงมาตามหน้าผาสูงชัน ผ่านป่าดิบเขาเขียวชอุ่ม แม้จะไม่ได้เป็นน้ำตกแบบเทเดียวจากยอดสู่พื้น แต่ลักษณะเป็นชั้นๆ ทำให้เกิดภาพสวยงาม ราวกับม่านน้ำหลายชั้นนะคะ เกล็ดเล็กน้อยคือ นักท่องเที่ยวที่ไปชมส่วนมากต้องใช้เรือหรือเฮลิคอปเตอร์ เพราะเส้นทางเดินเท้าไปยังจุดใกล้เคียงค่อนข้างยากค่ะ อันดับ 9 เจมส์บรูซฟอลน้ำตกเจมส์บรูซประเทศแคนาดา ความสูงประมาณ 840 เมตร ตั้งอยู่ในรัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา และถือเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในอเมริกาเหนือค่ะ น้ำตกนี้ไหลจากธารน้ำแข็งบนภูเขา และเนื่องจากเป็นธารน้ำแข็งทำให้ปริมาณน้ำขึ้นอยู่กับฤดูกาลค่ะ ในฤดูหนาวอาจมีเพียงสายเล็กๆ แต่เมื่อหิมะละลายช่วงปลายฤดูใบไม้ผลิ น้ำจะไหลแรงมาก อีกเรื่องที่น่าสนใจคือเจมส์บรูซโฟลไม่มีเส้นทางท่องเที่ยวสาธารณะง่ายๆ ต้องล่องเรือเข้าไปตามฟยอร์ดถึงจะมองเห็นชัดๆ ค่ะ อันดับ 8 ภูกาโอกุโฟลส์น้ำตกภูกาโอกุ ประเทศสหรัฐอเมริกา ความสูงประมาณ 840 เมตร น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่บนเกาะโมโลคาย รัฐฮาวายค่ะ มันเป็นน้ำตกริมทะเลที่ไหลลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิก จากหน้าผาสูงชัน ทำให้ทัศนียภาพแตกต่างจากน้ำตกภูเขาทั่วไปค่ะ จุดเด่นคือ หากนั่งเฮลิคอปเตอร์ชมจากมุมสูง จะเห็นน้ำตกทอดยาวลงไปแตะผืนทะเล สวยงามราวกับฉากในภาพยนตร์ค่ะ อันดับ 7 บาลาโอฟัสเซน น้ำตกบาลาโอฟัสเซน ประเทศนอร์เวย์ ความสูงประมาณ 850 เมตร อยู่ในเขตฮอร์เดอร์แลนด์ของนอร์เวย์ค่ะ น้ำตกนี้จะงดงามมากในช่วงฤดูใบไม้ผลิ เมื่อหิมะละลายแล้วน้ำจะไหลแรงมาก ชื่อบาลาโอฟัสเซนมาจากภาษานอร์เวย์ที่หมายถึงน้ำตกแห่งหมู่บ้านบาลาค่ะ นักถ่ายภาพธรรมชาตินิยมมาที่นี่ เพราะนอกจากน้ำตกแล้วยังมีวิวภูเขาหิมะและทุ่งหญ้าสวยๆอยู่โดยรอบนะคะ อันดับ 6 วินนูฟัสเซน น้ำตกวินนูฟัสเซน ประเทศนอร์เวย์ ความสูงประมาณ 860 เมตร นี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดในยุโรปค่ะ และไหลมาจากธารน้ำแข็งวินนูฟอนนา แม้ความสูงจะมาก แต่ปริมาณน้ำไม่มากนัก ทำให้ดูคล้ายสายไหมขาวไหลลงมาจากภูเขา เหมาะกับการชมจากระยะไกลเพื่อให้เห็นภาพรวมค่ะ อันดับ 5 ยุมบิลล่าโฟลส์ น้ำตกยุมบิลล่า ประเทศเปรู ความสูงประมาณ 896 เมตร ตั้งอยู่ในแคว้นอามาโซนัสของประเทศเปรูค่ะ น้ำตกนี้ถูกค้นพบอย่างเป็นทางการเพียงไม่กี่สิบปีก่อน และยังไม่เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวมากนัก เสน่ห์ของยุมบิลล่าคือมันไหลลงมาผ่านป่าดิบเขาที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หายาก และสัตว์ป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ชุมชนท้องถิ่นพยายามอนุรักษ์พื้นที่นี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อปกป้องธรรมชาติ และสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ค่ะ อันดับ 4 โอลูอูเปนาโฟลส์ น้ำตกโอลูอูเปนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ความสูงประมาณ 900 เมตร น้ำตกนี้ตั้งอยู่บนเกาะโมโลไค รัฐฮาวายค่ะ โอลูอูเปนาโฟลส์มีความพิเศษคือมันบางมากจนเหมือนเส้นด้ายสีขาวไหลลงจากหน้าผาสูงชันที่ติดทะเลค่ะ เนื่องจากอยู่ในพื้นที่ห่างไกล การชมที่ดีที่สุดคือการชมจากเรือหรือเฮลิคอปเตอร์ค่ะ และเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ถูกถ่ายภาพทางอากาศมากที่สุดในโลกนะคะ อันดับ 3 กาตาราตัส ลาสเตรส เอรมานัส น้ำตกตรีเอกานุภาพ ประเทศเปรู ความสูงประมาณ 914 เมตร ชื่อเตรสเอรมานัสหมายถึงสามพี่น้องในภาษาสเปนค่ะ เพราะน้ำตกนี้แบ่งเป็น3ช่วงใหญ่ๆ เหมือนพี่น้องที่ยืนเรียงกัน ตั้งอยู่ในป่าอเมซอนอันหนาแน่น ทำให้การเข้าถึงยาก ต้องใช้ทั้งเรือและการเดินป่า แม้จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปเยือน แต่สำหรับนักสำรวจและช่างภาพ นี่คือหนึ่งในเป้าหมายในฝันเลยค่ะ อันดับ 2 ทูเกล่าฟอลส์ น้ำตกตูเกล่า ประเทศแอฟริกาใต้ ความสูงประมาณ 948 เมตร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติรอยัลนาทาวในภูมิภาคดราเกนเบิร์กค่ะ น้ำตกทูเกล่าเป็นน้ำตกแบบหลายชั้นที่เมื่อรวมความสูงทั้งหมดแล้วเกือบ 1 กิโลเมตร จุดชมที่สวยที่สุดคือในฤดูฝน ซึ่งน้ำจะไหลแรงมาก และในฤดูหนาวบางครั้งจะกลายเป็นน้ำแข็งบางส่วน สร้างภาพสวยงามแปลกตาค่ะ และมาถึงอันดับที่ 1 Angel Falls น้ำตก Angel ประเทศเวเนซุเอลา ความสูงประมาณ 979 เมตร นี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกค่ะ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคานามา น้ำตกนี้ไหลลงมาจากภูเขาอายานเตปุย ซึ่งเป็นภูเขาโต๊ะสูงชันในเวเนซุเอลาค่ะ ชื่อ Angel Falls มาจากนักบินชาวอเมริกันจิมมี่ เองเจลที่ค้นพบมันในปี 1933 สิ่งที่ทำให้ Angel Falls น่าประทับใจคือ ในฤดูแล้ง น้ำจะไหลเป็นละอองฟุ้งกระจายกลางอากาศก่อนถึงพื้นทำให้เกิดรุ้งกินน้ำอยู่บ่อยครั้ง สวยงามราวกับภาพในฝันเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับน้ำตกที่สูงที่สุดในโลกค่ะ แต่ละแห่งมีความงดงามและเรื่องราวเฉพาะตัวค่ะ บางแห่งยากต่อการเข้าถึง แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้นักเดินทางและนักผจญภัย อยากออกไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะคะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และแรงบันดาลใจจากการเดินทางสู่ธรรมชาติในครั้งนี้ค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องสุดจัดทั่วโลกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ